เรื่องเล่าตำนาน เปิดตำนานการสักยันต์หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือสำหรับเรื่องของการสักยันต์นะครับรวมทั้งการสักเสกตัวอักขระเนี่ยบนผิวหนังร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวเกี่ยวกับคาถาอาคม ที่คนมีความเชื่อความศรัทธานะครับชื่นชอบแล้วก็มักจะหาสถานที่ทำพิธีนะครับแน่นอนครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีครูบาอาจารย์สายสักยันต์เนี่ยหลายต่อหลายสำนักด้วยกันนะครับ ที่โด่งดังเนี่ยอย่างแน่นอนเราก็รู้จักกันดีนะครับอย่างเช่นวัดบางพระบ้านพ่อเทียมซิวใจเอื้อ รวมทั้งนะครับในอดีตเนี่ยก็ยังมีสำนักสักยันต์เนี่ยที่โด่งดัง อีกมากมายครับหนึ่งในนั้นครับถ้าพูดถึงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ก็จะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยยิ่งแต่อดีตเนี่ย เรียกกันว่าใครเป็นชายชาตรีชาวกรุงศรีอยุธยาเนี่ย จะต้องเคยผ่านการสักยันต์ที่นี่นะครับสำหรับคนที่แบบ มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับอักขระแล้วก็เรื่องการใช้วัตถุมงคลนะครับนั่นก็คือ วัดขนอนเหนือนะครับ หลวงพ่อพรหมเนี่ยท่านถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ในสายที่เรียกว่าสายเหนียวสายบู นักเลงรุ่นเก่านะครับส่วนมากเนี่ยเขาเล่ากันนะครับว่าจะเคยสัก หรือเคยได้รับวิชาการป้องกันตัวเนี่ยมาจากสำนักวัดขนอนเหนือนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับมีข้อมูลเนี่ยที่น่าสนใจนะครับจากทางแฟนเพจสืบสานตำนานสักยันต์หลวงลุงพรหมติสสะเทโวนะครับอันนี้ก็มาอ่านแล้วก็น่าสนใจนะก็เลยนำมาเรียบเรียงและนำเสนอนะครับ ในแฟนเพจเนี่ยเขาก็มีข้อมูลนะครับลงเอาไว้ว่าหลวงพ่อพรหมนะครับท่านเนี่ยมีชื่อเสียงในการสักยันต์มาก่อนศิษย์รุ่นเก่าๆนะครับมักจะต้องสักยันต์กับหลวงพ่อพรหมนะด้วยกันทั้งสิ้น ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านนะครับหลวงพ่อเนี่ยท่านงดในเรื่องของการสักนะครับแต่ว่ามอบหมายให้พระอาจารย์ศาสตร์เนี่ยที่ได้รับการถ่ายทอดการสักเนี่ยเป็นผู้สักแทนโดยหลวงพ่อพรหมนะครับท่านจะปลูกเสกประสิทธิ์กำกับให้นะครับแต่ว่าถึงจะเป็นการเสกกำกับให้อย่างเดียวเนี่ยแต่ก็เรียกกันได้ว่าขลังเหมือนกันเลยนะครับศิษย์ที่มาสักนะครับในราวๆ10 ปีก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพเนี่ยบางคนโชคดีนะครับยังทันนะครับที่หลวงพ่อพรหมเนี่ยท่านลงมือสักด้วยตัวเองนะครับวิชาการสักยันต์ของหลวงพ่อท่านนะครับนับว่ามีข้อแตกต่างจากที่อื่นอยู่ 2-3 ข้อนะครับตามที่มีข้อมูลลงไว้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพลิกความเชื่อในการสักยันต์เรียกว่าโดยสิ้นเชิงข้อแตกต่างที่พูดถึงนะครับก็จะมีพระอาจารย์ทางด้านสักยันต์เนี่ยเป็นผู้ยืนยันไว้หลายท่านนะครับว่าพระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวว่าไม่รู้ว่าหลวงพี่พรหมทำได้อย่างไรกูยังทำไม่ถึงข้อแตกต่างดังกล่าวนั้นนะครับนั่นก็คือ 1เวลายันขึ้นนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าของขึ้นเนี่ยของหลวงพ่อพรหมนะครับจะไม่แสดงอาการเป็นสัตว์ออกมาเต้นนะฮะอยู่กับที่อะไรพวกนี้แต่ของท่านนะครับจะขึ้นมาแค่ลักษณะที่เรียกกันว่าขนลุกเกลียวนะครับไปจนถึงเส้นผมและรอยสักเนี่ยจะเสียววาบวาบเกิดอาการว่ารอยสักเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาเองนะครับและข้อที่2นะครับของท่านเนี่ยไม่มีข้อห้ามเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของกินไม่ว่าจะเป็นสาเก บวบน้ำเต้าเนี่ยหรือในเรื่องของการห้ามมุดนู่นลอดนี่นะครับแล้วก็มีข้อมูลที่ลงเอาไว้ตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าหลวงพ่อพรหมเนี่ยท่านเคยได้กล่าวไว้นะครับว่าของกูขอให้มึงรู้ตัวนะครับของกูขึ้นให้มึงรู้ตัวจะได้มีสติว่าจะสู้หรือจะหนีหลวงพ่อพรหมนะครับท่านว่าถ้าเอาแต่สั่นอยู่กับที่เนี่ยจะไปสู้รบตบมือกับใครเขาได้เดี๋ยวก็โดนรุมตีตายนะครับส่วนเรื่องการห้ามกินห้ามมุดเนี่ยลูกศิษย์หลายคนนะครับเคยถามหลวงพ่อพรหมท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ห้ามท่านว่าพวกมึงใจเสียกันไปเองพวกมึงเกิดมาจากทางไหนถ้าจะเสื่อมมึงคงเสื่อมตั้งแต่เกิดมาแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เรียกว่าพลิกความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับด้านการสักยันต์เรื่องข้อห้ามนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะแฟนเพจสืบสานตำนานสักยันต์หลวงลุงพรหมนะครับติสเทโวนะครับที่นำข้อมูลดีๆนะครับมาเผยแพร่นะครับผม